กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป กราบเรียนท่าน ที่อยู่ในเครื่องแบบเข้าใจว่าเป็น อะไรนะ อ๋อก็เป็นเป็น หน่วยอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่า ซึ่งทำหน้าที่คล้ายๆทหาร ที่ใช้คำว่าทำหน้าที่คล้ายๆทหารก็คือ ถ้าเป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าที่ตั้งอยู่ไม่ไม่ติดกับชายแดนก็จะดูแลแค่แค่ ป้องกัน คนไป ล่าสัตว์คนตัดต้นไม้ การเมือง ก็เลยทำให้ต้อง อยู่ ในความเป็นพี่เป็นน้องเหมือนเดิมกับท่านแต่ว่าในทางการเมืองไม่สามารถจะไป สนับสนุนงานท่านได้เพราะจะไปไปทำงานการเมืองกับท่าน เขาจะถือว่าฝักฝ่ายการเมือง ก็จะขาดคุณสมบัติในการเป็นสมาชิกวุฒิสภา ส่วนความเป็นพี่เป็นน้องเนี่ย ยังไงก็แยกกันไม่ขาดนะฮะท่านชวนแก้ปัญหากับผมก็เป็นพี่เป็นน้องอยู่มานานแล้วล่ะไม่ใช่เพิ่งรู้จักตอนท่านมาอยู่ที่โรงเรียนนี้นะตั้งแต่อยู่ เมื่อสองปีก่อน ผมพาท่านเลขาธิการ คณะกรรมการการอาชีวศึกษา ดร.ทะลุอินดาซึ่ง ในพื้นที่อุทยานการเรียนรู้ของวัดสำโรงเกียรติว่าเป็นผู้ที่เรียนนั้นเป็นต้น รัฐมนตรีคนเดิมของกระทรวงศึกษาธิการเรา รัฐมนตรีคนใหม่ ที่เรียบร้อยท่านจะมา ผมก็มีโอกาสบอกกับพี่น้องว่าท่านจะมาท่านไม่ต้องเสียใจเพราะว่าพี่น้องชาวบ้านสูงไม่ได้มาแต่ฝ่ายการการเมืองไม่รู้ ถ้าท่านมาวันทั้งปีเนี่ยมาอาจจะเห็นไม่ค่อยชัด ท่านก็เลยขออยู่มาก่อนนะ เอ่อผมทราบว่า วันนี้ท่านผู้จัดการมงคลสุทธิสน และ โรงเรียนและผู้บริหารโรงเรียน ได้เตรียมทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษ เป็นของฝากรองประธานวุฒิสภาด้วยนอกจากพวกเรานะครับ ให้พวกเรารับประทานวันนี้ และนำไปเป็นของฝากที่บ้านด้วย ผม ไม่สามารถจะเอ่ยชื่อท่านได้ครบแต่เชื่อว่าถ้าคนสองคน ไม่น่าจะได้ทุเรียนมากขนาดนั้นนะฮะก็ถือโอกาสนี้ขอบคุณทุกท่านวันนี้ ผมมาในโครงการโรงเรียนศีลห้า ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ซึ่งโครงการนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเราดูแลอยู่ ที่เป็นฆราวาสสามคน คือท่านผู้อำนวยการที่วาบัวแก้วที่ไทยบุตร แล้วก็ท่านวิทยาวิรารัตน์ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษ แล้วก็ท่านผอ.ประดิษฐ์พงษ์เสนาเป็นประธานโครงการ ขับเคลื่อนเรื่องนี้เป็น โดยการนำของสามท่าน แล้วก็มีอดีตผู้อำนวยการโรงเรียน มาช่วยเป็นธรรมนิเทศไป ทุ่มเทพื้นที่การศึกษา ให้การสนับสนุน มีผู้อำนวยการโรงเรียน ทั้งหมด ห้าร้อยแปดสิบ โรงเรียน สมัคร ให้การสนับสนุน โดยเฉพาะท่านนายอำเภอขุนหาญ ทราบว่าตอนที่ท่านเป็นนายอำเภอที่อำเภอพยุห์ ท่านสามารถจะทำให้โรงเรียนทุกโรงเรียน นักเรียนทุกคน ก็สมัครเข้ามีเงื่อนไขเยอะแยะนะถ้าผมจะพูดก็จะผมคิดว่าทำสั้นแล้ว อย่างนี้ก็เป็นเป็นเป็นตัวชี้วัดหนึ่งของโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ดูนักเรียนนั่งตรงนี้ คือสามารถเป็น ศาสนพิธีกรได้ นักเรียนทุกคนในโรงเรียนศีลห้า ป ห้า ป หก ทุกคนต้องสามารถเป็น ศาสนพิธีกรได้วันนี้เราปกติเราไปที่ไหนก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ นำอาราธนาศีลนำสวดมนต์ไหว้พระแต่วันนี้เราเห็นลูกหลานตัวเล็กนะทำหน้าที่นี้ นี่ก็เป็นผลผลิตหนึ่งของโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง เมื่อสักครู่ผมได้พูดว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่สามท่าน ทำงาน แต่นี่คือ ผู้ใหญ่ที่นำคือท่านผู้ว่าท่านวิทยาท่าน ประดิษฐ์ แต่ว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาได้เพราะทุกคนช่วยกันหมด ผมตั้งใจพาคณะ กรรมาธิการการศาสนา ที่ชื่อยาวนะ ชื่อเต็มคือคณะกรรมาธิการการศาสนา คุณธรรม จริยธรรม ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ในขณะเดียวกัน ในคณะกรรมาธิการ ก็มีอนุกรรมาธิการดูงานด้านนี้ เพราะผมเห็นว่าเป็นจุดแข็ง ที่จะ ถ้าสามารถที่จะผลักดัน น่าจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศ ไม่ว่าจะเป็นด้านความรักความสามัคคี ด้านการมีคารวะ มีคารวะธรรมต่อกัน นะฮะและก็ด้าน เสียสละ แต่ที่สำคัญก็คือว่าที่ท่านทำบุญตักบาตรทั้งหมดเกือบทั้งหมดนะ
ทุกภูมิ ขอให้ท่านทั้งหลาย จงยินดีรับเอาบุญของข้าพเจ้า เมื่อได้รับแล้ว ขอได้โปรดอนุโมทนาบุญ ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย เป็นผู้บริสุทธิ์ เป็นผู้อิ่มบุญ ปราศจากภัยอันตรายทั้งหลาย ทั้งสิ้นเทอญ ข้าพเจ้า ขอมอบกายถวายชีวิต
ขอมอบกายถวายชีวิต
แด่พระรัตนตรัย ขอถึงซึ่งพระรัตนตรัย เป็นที่พึ่งตลอดไป ข้าพเจ้าจะพยายาม ประพฤติปฏิบัติ ตามคำสั่งสอน แห่งพุทธองค์ ให้ยิ่งยิ่งขึ้น ขออัญเชิญบารมีดังกล่าว อำนวยพรให้ข้าพเจ้า เป็นผู้รู้แจ้งแทงตลอด มีสติปัญญา ในอริยสัจธรรม พ้นจากความทุกข์ การเวียนว่ายตายเกิด ในวัฏสงสารเทอญ
ในวัฏสงสารเทอญ
ค่ะและในลำดับถัดไป ก่อนที่พระสงฆ์จะได้กล่าวคำอนุโมทนา ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานกรรมาธิการท่านวิวัฒน์วงแก้วได้กล่าวได้พบปะและก็แสดงความรู้สึกขอบคุณพวกเรานะคะในลำดับนี้ขอกราบเรียนเชิญค่ะ สถานที่แห่งนี้ ในบ้านเรือน ที่ทำงาน ร้านค้า โรงงาน ไร่นา ที่ดิน สมบัติพัสถาน สถานศึกษา ทุกสิ่งอันของข้าพเจ้า